ออกไป เราสองคนต้องออกไปจากที่นี่เข้าใจไหม ออกไปออกไปออกไป
โอ๊ยจะออกไปไหนเนี่ย
จะดึงอะไรเนี่ย
จะออกไปได้ยังไง ข้างนอกมันอันตราย
แล้วจะให้ทำไง ให้ฉันรออยู่ที่เนี่ยมันไม่ได้หรอกนะหลายๆสำนักพิมพ์ที่ฉันตามอยู่อ่ะออกหนังสือใหม่ๆมาตั้งเยอะอ่ะถ้าฉันไม่ได้อ่านหนังสือตอนนี้นะฉันจะต้องลงแดงตายแน่นอน
จริงด้วย ในโซเชียลก็มีแต่หน้าปกนิยายใหม่ออกมายั่วทุกวัน มันต้องมีหนทางสินะ
ไหนมาลองอ่านกันดิ
เฮ้
เห็นไหมแค่อ่านก็เท่แล้ว มาอ่านกันอีกทีให้เท่มากขึ้น ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติออนไลน์ วันที่ 17 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม 2564 ตลอด 24 ชั่วโมง อยู่บ้านไม่เหงา มาเหมาหนังสือ ที่เว็บไซต์ thaibookfair.com มาอ่านด้วยกัน เพราะมันเท่
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติออนไลน์
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติออนไลน์
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เข้าเว็บไซต์ thaibookfair.com
ซื้อออนไลน์ได้3เด้งด้วยนะ
เด้งที่ 1 คูปองส่วนลดสูงสุด 100 บาท
บน thaibookfair.com จะมีคูปอง30 บาท50 บาท100 บาทให้เลือกเก็บตามยอดซื้อ300 500และ 1,000 บาท
แถมในช็อปของสำนักพิมพ์ที่ร่วมรายการ ก็ยังแจกโค้ดส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อครบ 500 บาทด้วยนะ
เด้งที่2ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ200 ออเดอร์แรกต่อวันต้องรีบแล้ว
เด้งที่ 3 ทุกสำนักพิมพ์ร่วมใจกันลดราคาสูงสุดถึง 60%
รอดแล้วเราไม่ต้องไปไหนก็ได้อ่านหนังสือในฝันแล้วเรารอดแล้ว
เรารอดแล้ว
เรารอดแล้ว
มาอ่านด้วยกัน เพราะมันเท่ ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย